สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับใครๆก็เข้าครัวจะทำอาหารให้มีกลิ่นอายญี่ปุ่นนะครับ แน่นอนเป็นแกงกะหรี่ญี่ปุ่นกับกุ้งทอด วันนี้จะเสิร์ฟกับข้าวญี่ปุ่นร้อนๆนะครับ เป็นข้าวสวยญี่ปุ่นร้อนๆโอเคทำง่ายมากนะครับ ส่วนผสมก็มีตามนี้เลยคุณผู้ชมมาดูเลยครับ อย่างแรกนะครับผมมีมันฝรั่งนะครับ อันนี้ผมหั่นเป็นชิ้นเต๋าใหญ่เอาไว้แล้วไม่ได้ไม่ได้เต๋าเป๊ะนะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆต้องแช่น้ำไว้นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันฝรั่งถ้าปอกเปลือกแล้วไม่แช่น้ำมันจะดำนะครับโอเค ต่อมาผมมีแครอทนะครับหั่นชิ้นใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ หอมหัวใหญ่เช่นเดียวกันหั่นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงนะครับ ผมมี กุ้งนะครับ อันนี้เป็นกุ้งลายเสือนะครับ ผมเสียบไม้ไว้เดี๋ยวเราจะเอาไปชุบแป้งทอดกันนะครับผมผมมีอันนี้สำคัญมากคุณผู้ชม ก้อนแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับ หน้าตานี่เข้าไปเช็คได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปมีขายหลายยี่ห้อด้วยกันนะครับ ระดับความเผ็ดก็ไม่เท่ากัน คุณผู้ชมก็เลือกให้เหมาะกับตัวเองแล้วกัน ส่วนตัวผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็นคนไทยที่ทานรสจัดอยู่แล้ว ก็เลือกเผ็ดสุดไปเลยครับ รสชาติจัดจ้านดีอร่อยมากนะครับ ต่อมาเป็นพวกชุบแป้งทอดนะครับ ก็คือผมมีเกล็ดขนมปังนะครับ มีแป้งอเนกประสงค์แล้วก็มีไข่นะครับ หลักๆก็คือตามนี้ทำง่ายมากคุณผู้ชม มาดูวิธีทำกันเลย โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผม วอร์มหม้อของผมไปแล้วรีลงมานิดนึงนะครับ โอเค แล้วผมลงน้ำมันลงไปเลยน้ำมันพืช หรือบางคนถ้าชอบเอ่อเนยก็ใส่เนยก็ได้นะครับ แต่เนยระวังมันจะไหม้ง่ายนิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเช็คดูความร้อนก่อน ให้ดูควันขึ้นนิดนึง โอเค เร่งขึ้นมาหน่อย ผมลงหอมกับแครอทลงไปผัดเลยคุณผู้ชม ครับ ตามด้วยมันฝรั่ง อันนี้เราผัดพร้อมกันไปเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเคี่ยวต่อเป็นแบบเหมือนสตูครับ โอเค อันนี้มันเราเยอะเราก็เอาหลบไปบ้าง ผัดไปครับคุณผู้ชม ใช้ไฟขนาดกลางๆนะครับ ไม่ต้องแรงมาก ผัดไปเรื่อยๆจนจนตัวที่จะบอกว่าใช้ได้หรือยังก็คือดูหอมนะฮะให้หอมเริ่มเป็นสีน้ำตาลนี่ <laughs> แครอทผมปิวไปละอ่าโอเค ดูให้หอมเป็นสีน้ำตาล ให้มันแบบดูบราวน์อ่ะสีมันจะหอมหอมอ่าสีมันจะน้ำตาลน้ำตาลกลิ่นมันจะหอมหอมนะครับ ก็ผัดไป เช่นเดิมถ้าอยากจะเร่งให้มันคายน้ำออกมาให้มันสุกเร็วๆ ผมโรยเกลือ นิดหน่อยแค่หยิบมือเดียวพอ โอเคครับ ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วผมลงน้ำลงไปเลยคุณผู้ชม ตอนนี้ผมเร่งไฟแรงเลยนะครับผมเอาเดือดเลย น้ำเพิ่มไปอีก โอเคประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราจะรอให้มันเดือดทิ้งต่อไปสักประมาณสิบห้านาทีนะอาจจะถึงยี่สิบนาทีแล้วแต่แต่เคสเราน่าจะประมาณสิบห้า เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เยอะมากนะครับ โอเค โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เดือดแล้วผมจะลงก้อนแกงกะหรี่ของผม ในนี้มันจะเป็นแพ็คเล็กนะมันจะมีแบ่งได้ประมาณห้าก้อนจะคล้ายๆช็อกโกแลตเลยอันนี้ผมจะใช้แค่สามก้อน ลงไปเลย โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ ให้มันละลายครับ จะคนได้เล็กน้อยให้มัน ข้นๆ เท่าๆกัน ถ้าคุณผู้ชมชอบให้มันมีกลิ่นกะหรี่มากๆนะครับก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าให้ลองชิมทีละน้อยด้วยนะฮะเพราะถ้าเกิดว่าเยอะเกินไปมันเอาออกไม่ได้นะคุณผู้ชม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะเคี่ยวต่อไปให้มันงวด นะครับโอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมเรามาเตรียมกุ้งทอดกันดีกว่า โอเคครับระหว่างที่เรารอแกงกะหรี่นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมกุ้งกันคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับผมเอากุ้งเสียบไม้เอาไว้นะครับผมจะบอกวิธีเตรียมกุ้งให้คุณผู้ชมก่อน ก่อนอื่นก็คือโอเคเราแกะหัวแกะเปลือกมันออกไปหมดแล้วแล้วเราก็กรีดตรงกลางเอาขี้มันออกทีนี้เนี่ยเหตุผลที่ผมเอาไม้เสียบเข้าไปเพื่อที่เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดเนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อความง่ายนะครับแต่ว่าผมต้องการให้กุ้งมันตรงนะครับเพราะว่าเวลากุ้งมันโดนความร้อนไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามยิ่งโดยเฉพาะทอดนะครับมันจะหดหดตัวลงนะครับดังนั้นผมก็เลยเสียบไม้เอาไว้อันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับคุณผู้ชมลองทำดูที่บ้านได้โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยคุณผู้ชม ผมมีแป้งไข่เกล็ดขนมปังที่โชว์ไว้แล้วนะครับเราคลุกเลยครับ คลุกเลย นี่อย่างนี้เลยครับง่ายดี โรยไปเลย อืม โอเคครับเราตามด้วยไข่ นะครับ แล้วต่อด้วยเกล็ดขนมปัง โอเคครับคุณผู้ชมหลังจากนั้น ก็ลงทอดเลยครับ น้ำมันของเราร้อนจัดเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้เราลงทอดแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็เอาขึ้นได้เลย โอเคครับ พอละ มากกว่านี้มันจะเยอะเกินไปคือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมพอเราขึ้นมาแล้วเนี่ยน้ำมันมันยังเคลือบอยู่นะครับมันยังสุกต่อเข้าไปอีกนะครับดังนั้นเราต้อง กะดีๆด้วยเพราะถ้าเกิดว่าเราเอ่อทิ้งเอาไว้นานๆเนี่ย มันจะสุกมากจนเกินไป โอเคทีนี้ผมเอา กุ้งพักไว้ก่อน โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้แกงกะหรี่เสร็จแล้วผมมีข้าวสวยญี่ปุ่นร้อนๆตักลงจานไปแล้วครับเรามาตักแกงกะหรี่ลงกันเลยคุณผู้ชม เนี่ยนะถ้าเราไปซื้อ ทานที่ร้านนะเราต้องโอ้โหเสีย ต้องเสียเงินให้เขาตั้งเท่าไหร่อย่างน้อยจานนี้นี่มันต้องมีตั้ง ร้อยกว่าบาทอะต้องเสียแน่ๆนะครับ แล้วถ้าเป็นกุ้งด้วยโอ้โหถึงสองร้อยคุณผู้ชม จะทำกินเอง ก็แค่ซื้อก้อนกะหรี่มา ซื้อข้าวญี่ปุ่นแล้วก็มีกุ้ง นะครับโอเค ตอนนี้ ผมจะลงกุ้งนะครับคุณผู้ชมดึง นี่ออก ลงกุ้ง โป๊ะลงมาเลย ฟึบดึงไม้ออกกุ้งโป๊ะลงไป วางไขว้กัน ผมจะบอกว่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นมันแปลกนะคุณผู้ชมมันของญี่ปุ่นแต่มันเข้ากับปาปริก้านะครับลองดูคุณผู้ชม นี่ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามแต่ว่า ให้ได้ กลิ่นและรสชาติที่ เข้ากันดี นะครับโดยเฉพาะปาปริก้าที่เป็นแบบรมควันมา smoke ปาปริก้าคุณผู้ชมมันจะ หอมเป็นพิเศษ ครับนี่คือ เสร็จแล้วครับ แกงกะหรี่ญี่ปุ่น กุ้งทอดผมใช้คำว่ากุ้งทอดนะไม่ใช่เทมปุระเพราะนี่คือเอ่อเป็นการทอดแบบสไตล์ผมไม่ใช่สไตล์เทมปุระ เรียบร้อยครับลองทำดูที่บ้านครับอร่อยมาก